Uncover the Stage เป็นโปรเจกต์ที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักกับพวกเราผ่านเวทีการทำงานต่างๆของพวกเราเลยค่ะ
ตั้งแต่พวกเรา VIIS ได้ปล่อยซิงเกิลแรกนะคะ จนถึง stage พิเศษ Barbie Oops Oops Debut Showcase
Stage ที่ทำให้พวกเราได้พาซิงเกิลที่ 2 เพลงร้ายก็ได้ Don't Mind ไปร้องกับแฟนๆทุกคนหลายๆจังหวัดค่ะ
มาพอกันเยอะๆนะจ้า น่ารักใช่ไหมล่ะ
และในทุกๆ stage ที่พวกเราได้ perform นะคะ มันก็ทำให้พวกเรา VIIS แล้วก็แฟนๆ ได้รู้จักกันมากขึ้น ได้ใช้เวลาที่มีความสุขด้วยกันค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกว่า VIIS Uncover the Stage เป็นเวทีที่ทำให้พวกเราเติบโตขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ